สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เลขเด็ดเด็ด Tsk นะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะมาคำนวณสูตรหวยรัฐบาลไทยนะครับ เป็นสูตรเลขเด่นปักหลักสิบล่างนะครับ เป็นแนวทางประจำงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ไปดูวิธีคิดคำนวณกันเลยนะครับ สำหรับสูตรเลขเด่นปักหลักสิบล่างนี้นะครับเข้าต่อเนื่องมาแล้วสี่งวดนะครับ แอดก็จะย้อนให้ชมตั้งแต่งวดแรกที่เริ่มเข้านะครับ นำเลขรางวัลสามตัวบนมาตั้งนะครับห้า หก สามนะครับ จากนั้นให้ใช้ตำแหน่งหลักสิบนะครับเป็นเลขหก ให้นับเพิ่มแต้มไปสี่ครั้งนะครับ หกเป็นเจ็ด เป็นแปด เป็นเก้า และเป็น ศูนย์นะครับ จากนั้นบวกร้อยมาลัยสามบวกหกนะครับ หลักหน่วยบนบวกหลักสิบบน สามบวกหกได้เก้า แล้วเก้าบวกเจ็ดได้สิบหกได้เลขหก แล้วหกบวกแปดได้สิบสี่ได้เลขสี่ จากนั้นสี่บวกเก้าได้สิบสามได้เลขสาม แล้วสามบวกศูนย์ สามบวกศูนย์ได้สามนะครับ จากนั้นเลขสามให้นับเพิ่มแต้มไปสามครั้งนะครับ สามเป็นสี่ เป็นห้า และเป็นหกนะครับ ผลรางวัลงวดถัดไปสองตัวล่างออก สามหกนะครับ งวดนี้สองตัวล่างออกสามสองนะครับ แล้วก็จะเขียนไว้ จะได้คำนวณเป็นสูตรที่สองนะครับ วันนี้สามหก แล้วก็แปดห้านะครับ วันนี้ศูนย์หก วันนี้ออกแปดเจ็ดนะครับ เลขเด่นมีสี่ตัวนะครับสาม สี่ ห้า หก สองตัวล่างออกสามหก ก็จะได้เลขสามนะครับเข้าในตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับ ดูงวดต่อไปนะครับใช้ตำแหน่งหลักสิบนะครับ นับเพิ่มแต้มไปสี่ครั้งแปดเป็นเก้า เป็นศูนย์ เป็นหนึ่ง เป็นสอง แล้วบวกร้อยมาลัยแปดบวกเจ็ดได้สิบห้าได้เลขห้า ห้าบวกเก้าได้สิบสี่ได้เลขสี่ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า แล้วสองบวกห้า ได้เจ็ดนะครับ นับเพิ่มแต้มไปสามครั้งเป็นแปด เป็นเก้า และเป็นศูนย์ ผลรางวัลงวดถัดไปสองตัวล่างออกแปดห้านะครับ เราก็จะได้เลขแปดนะครับเข้าตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับ ชมงวดต่อไปนะครับใช้หลักสิบบนนะครับเป็นเลขสองนับเพิ่มแต้มไปสี่ครั้ง สองเป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้า และเป็นหกนะครับ บวกร้อยมาลัยเจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสามได้สิบสอง สองบวกสี่ได้หก หกบวกห้าได้สิบเอ็ด หนึ่งบวกหก ได้เจ็ดนะครับ นับเพิ่มแต้มเป็นสามครั้งเป็นแปด เป็นเก้า และเป็นศูนย์ ผลรางวัลงวดถัดไปสองตัวล่างออกศูนย์หกนะครับ เราก็จะได้เลขศูนย์ในตำแหน่ง หลักสิบล่างนะครับ ชมงวดต่อไปนะครับ ใช้ตำแหน่งหลักสิบบนนะครับเป็นเลขแปดนับเพิ่มแต้มไปสี่ครั้งแปดเป็นเก้า เป็นศูนย์ เป็นหนึ่งเป็นสอง บวกร้อยมาลัยแปดบวกแปดได้สิบหกได้เลขหก หกบวกเก้าได้สิบห้าได้เลขห้า ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสอง ได้แปดนะครับนับเพิ่มแต้มไป สามครั้งเป็นเก้า เป็นศูนย์และเป็นหนึ่ง ผลรางวัลงวดถัดไปสองตัวล่างออกแปดเจ็ดนะครับ เราก็จะได้เลขแปดตรงนี้นะครับเข้าตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับ ชมงวดต่อไปนะครับ ใช้ตำแหน่งหลักสิบบนนะครับเป็นเลขศูนย์นะเพิ่มแต้มไปสี่ครั้งศูนย์เป็นหนึ่ง เป็นสอง เป็นสามและเป็นสี่ บวกร้อยมาลัยเก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกสี่ ได้เก้านะครับนับเพิ่มแต้มไปสามครั้งเป็นศูนย์ เป็นหนึ่ง เป็นสอง เราก็จะได้หลักสิบ สองตัวล่างมาแล้วสี่ตัวนะครับเก้าศูนย์หนึ่งสอง ต่อไปไปดูสูตรที่สองนะครับ ให้ใช้สองตัวล่างมาคำนวณนะครับ แล้วให้ใช้ตำแหน่งหลักสิบนะครับเป็นเลขสามนะครับ นับเพิ่มแต้มไปสองครั้งนะครับสามเป็นสี่ เป็นห้านะครับ จากนั้นบวกร้อยมาลัยหลักหน่วยบวกหลักสิบนะครับสองบวกสามได้ห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า แล้วเก้าบวกห้าได้สิบสี่ได้เลขสี่นะครับ เมื่อได้เลขสี่มาแล้วให้นับลดแต้มไปสามครั้งนะครับสี่เป็นสาม เป็นสอง เป็นหนึ่งนะครับ สูตรนี้ก็จะได้หลักสิบสองตัวล่างมาสี่ตัวนะครับ ผลรางวัลงวดถัดไปหวยออกสามหกนะครับสองตัวล่าง หลักสิบเราก็จะได้ที่เลขสามตรงนี้นะครับ ชมงวดถัดไปนะครับ นำสองตัวล่างมาตั้งนะครับสามหกใช้ตำแหน่งหลักสิบนะครับ นับเพิ่มแต้มไปสองครั้งสามเป็นสี่ เป็นห้า บวกร้อยมาลัยหกบวกสามได้เก้า เก้าบวกสี่ได้สิบสามได้เลขสาม สามบวกห้า ได้แปดนะครับ แล้วนับลดแต้มไปสามครั้งเป็นเจ็ด เป็นหก เป็นห้า งวดถัดไปสองตัวล่างออกแปดห้านะครับ เราก็จะได้เลขแปดตรงนี้นะครับเข้าตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับ ชมงวดต่อไปนะครับ ใช้ตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับเลขแปดนับเพิ่มแต้มไปสองครั้งเป็น เก้านะครับ และเป็นศูนย์ บวกร้อยมาลัยห้าบวกแปดได้สิบสามได้เลขสาม สามบวกเก้าได้สิบสองได้เลขสอง ศูนย์บวกสองได้สอง นับลดแต้มเป็นหนึ่งนะครับขออภัยนะครับเป็นหนึ่ง เป็นศูนย์ และเป็นเก้านะครับ ผลรางวัลงวดต่อไปสองตัวล่างออกศูนย์หกนะครับ เราก็จะได้เลขศูนย์ตรงนี้นะครับ เข้าตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับ ชมงวดถัดไปนะครับ ใช้ตำแหน่งหลักสิบนะครับนับเพิ่มแต้มไปสองครั้งศูนย์เป็นหนึ่ง เป็นสอง บวกร้อยมาลัยหกบวกศูนย์ได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า นับลดแต้ม เป็นแปด เป็นเจ็ด และเป็นหกนะครับ ผลรางวัลงวดต่อไปสองตัวล่างออกแปดเจ็ดนะครับ เราก็จะได้เลขแปดนะครับเข้าตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับ ชมงวดถัดไปนะครับ ตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับนับเพิ่มแต้มไปสองครั้งแปดเป็นเก้า และเป็นศูนย์บวกร้อยมาเลยเจ็ดบวกแปดได้สิบห้าได้เลขห้า ห้าบวกเก้าได้สิบสี่ได้เลขสี่ สี่บวกศูนย์ ได้เลขสี่นะครับ นับลดแต้มไปสามครั้งสี่เป็นสาม เป็นสอง และเป็นหนึ่ง ทั้งสองสูตรก็ชนกันที่ หนึ่งและสองนะครับ ก็จะได้เด่น เด่นสิบล่างนะครับ เป็นเลขหนึ่งนะครับแล้วก็เลขสอง ชุดเลขหนึ่งก็จะจับคู่ชุดให้สี่ชุดนะครับ หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งเก้า แล้วก็หนึ่งศูนย์นะครับ เลขสองก็จะได้ชุดสองสี่ สองห้า สองเก้า แล้วก็สองศูนย์นะครับ สูตรสองตัวล่างตรงๆนะครับ สองตัวล่างตรงๆ จำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ แล้วก็จะเน้นให้ที่ชุดหนึ่งสี่นะครับ หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งเก้านะครับ เด่นสิบล่างนะครับ มีหนึ่งและสองนะครับ เอฟ ซี ชอบตัวไหนเลือกเอานะครับ แอดเน้นให้หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้านะครับ สองตัวล่างตรงๆนะครับประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ โอเคนะครับสูตรปักหลักสิบล่างสองสูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับก็มาคอยลุ้นกันนะครับ มีหนึ่งและสองนะครับแอดเน้นให้หนึ่งนะครับ สามชุดนะครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ชอบหนึ่งก็เอาเลขสองนะครับ เป็นสองตัวล่างตรงๆนะครับประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ โอเคนะครับสูตรไม่เข้ามีหลุดนะครับต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ